พอดีได้เครื่องดูดฝุ่นไร้สายงอได้มานะครับ ตัวนี้ Tefal X-Force Flex ครับแหมบอกเลยว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามีเทคโนโลยีใหม่ครับ Flex Technology นะครับ คือท่อดูดเนี่ยสามารถงอได้แบบนี้ครับ ซึ่งถ้าบ้านที่มีลูกเล็กๆนะครับ จะสะดวกมากเลย ตามมาทางนี้เลยครับ มีโต๊ะเตี้ยๆซอกมุมต่างๆ สบายขึ้นเยอะเลยครับ เพราะมันงอได้แบบนี้นะครับ แถมที่หัวดูดนะครับยังมีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างในที่มืดด้วยนะครับทำให้เห็นชัดเจนมากเลยครับ และเครื่องนี้นะครับยังเป็น versatility ด้วยครับ เพราะว่ามีหัวดูดนะครับหลายฟังก์ชันเลยแหละครับ เครื่องเดียวดูดได้ทั้งบ้านเลยครับ ส่วนตัวเครื่องนี้นะครับก็เป็น stop and go position ด้วยนะครับ และหัวนี้นะครับเหมาะกับดูดโซฟาแบบนี้ได้แบบง่ายดายมากเลยครับ และนี่เราใส่เป็นหัวดูดปากแคบนะครับ เหมาะกับบริเวณซอกแบบนี้นะครับ ที่เด็กๆเนี่ยชอบมากินขนม แล้วก็มีเศษพวกของเล่นอยู่ แบบนี้ดูดได้สบายมากครับ ถ้าไปที่สูงๆนะครับ ไม่ต้องปีนเก้าอี้เลยครับ ใช้นี่เลยครับ Long Tube นะครับ ดูดได้สูงมากๆเลยครับ แบบผ้าม่านแบบนี้สบายมากครับ และตัวเครื่องดูดนะครับมีถึง สาม โหมดด้วยกันครับ มี Eco นะครับสำหรับพื้นผิวธรรมดา มีโหมด Max นะครับสำหรับพื้นผิวที่เป็นพรมครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับโหมดแบบ Boost ครับ เวลาเด็กๆทำของหกกระจายนะครับ เพิ่มแรงดูดพิเศษก็ Boost ได้เลยครับ และใช้งานได้ง่ายๆมากเลยนะครับ เพราะว่ามี Digital Control Display ครับ ตัวนี้นะครับสามารถติดเครื่องชาร์จแบบ wall charging ก็ได้ครับ หรือเราจะถอดจากตัวแบตออกมานะครับ แล้วก็ไปชาร์จจากตัวแบตก็ได้ครับ ชาร์จครั้งหนึ่งใช้งานได้ถึง สี่สิบห้า นาทีนะครับ ตอนนี้ที่ Home Pro นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยครับ ทั้งลดทั้งแถม เดี๋ยวลงรายละเอียดไว้ให้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ นี่แหละครับ Tefal X-Force Flex นะครับ สะอาดทุกองศา งอได้ทำความสะอาดง่าย ทุกซอกมุมครับ ไม่ใส่รองเท้า ไม่ใช้อุปกรณ์ ไม่ใช้อะไรเลย
ไม่ออกกำลังกาย
ไม่ได้ <laughs> นะครับดูดไขมันไม่ได้ ก่อนที่จะไปออกกำลังกายกันนะครับ วันนี้ผมมีของมาแจกแฟนรายการทุกท่านครับ นี่เลย เครื่องดูดฝุ่น Tefal X-Force Flex เครื่องดูดฝุ่นไร้สายงอได้ ถ้าอยากได้รอดูกติกาท้ายรายการนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันครับ เราจะมาออกกำลังกายกันแบบที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเลยนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นแบบง่ายสำหรับ beginner ส่วนฝั่งขวาจะยากขึ้นมาอีกนิดนึงสำหรับคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้ว วันนี้มีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ท่าทำตามเวลาจริงกันเลยครับ หนึ่ง Squat กางขากว้างเท่าช่วงไหล่นะครับ จังหวะย่อลงให้น้ำหนักลงเต็มเท้านะครับ เกร็งลำตัว พยายามยืดอกหลังตรง มองตรงไปข้างหน้านะครับ เวลาลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก โฟกัสที่ก้นแล้วก็หน้าขานะครับ
สำหรับคนที่ทำแบบ Advanced นะครับ ย่อ squat ลงให้ลึกขึ้น นิ้วมือแตะพื้น เกร็งลำตัว พยายามมองไปข้างหน้านะครับ ดันตัวขึ้นพร้อมกับเขย่งปลายเท้าด้วยครับ ใช้แรงส่งจากนิ้วหัวแม่โป้ง และยกขึ้นให้สุด ยืนลำตัวตรง ทรงตัวให้ตรง ย่อลงหายใจเข้า ยืดขึ้นหายใจออกครับ
ท่าที่สองครับ reverse lunge เราเริ่มจากข้างซ้ายก่อนนะครับ ก้าวเท้าไปด้านหลัง วางจมูกเท้าแล้วย่อเข่าลงแตะพื้น ยกแขนขึ้น เกร็งลำตัวให้รู้สึกยืดบริเวณท้องกับอก จากนั้นใช้ขาด้านหน้าครับ ดันตัวกลับมายืน ยกแขนขึ้น หายใจออก ยืนขึ้น หายใจเข้าครับ
ส่วนคนที่ทำแบบยากนะครับ หลังจากวางเข่าลงไปให้กระจายน้ำหนักของเท้าให้เท่ากัน เกร็งลำตัว จากนั้นบิดลำตัวพร้อมกับแขน มองตามแขนไปด้วยนะครับ วางเข่าหายใจเข้า บิดลำตัวหายใจออก หลีกเลี่ยงแรงเหวี่ยงนะครับ
และลองสลับข้างดูนะครับ ก้าวเท้าไปด้านหลัง ใช้เท้าขวานะครับ วางจมูกเท้าและย่อเข่าลงแตะพื้นเหมือนเดิม พร้อมกับยกแขนขึ้น เกร็งลำตัวให้รู้สึกยืดบริเวณท้องกับอก จากนั้นใช้ขาทางด้านหน้า ดันตัวกลับมายืน ยกแขนขึ้น หายใจออก ยืนขึ้น แล้วหายใจเข้าครับ
สำหรับแบบ Advanced นะครับ หลังจากวางเข่าลงให้กระจายน้ำหนักของเท้าให้เท่ากัน เกร็งลำตัว จากนั้นบิดลำตัวพร้อมกับแขน มองตามแขน วางเข่าหายใจเข้า บิดลำตัวหายใจออก หลีกเลี่ยงแรงเหวี่ยงนะครับ
ท่าต่อไปครับ Inchworm ครับ ก้มหน้าลง พยายามใช้มือนะครับ เดินไปด้านหน้า งอเข่าเล็กน้อย จนมืออยู่ใต้หัวไหล่ ค้างเอาไว้นะครับ พร้อมกับเกร็งลำตัว ยกสะบักขึ้น จากนั้นเดินมือกลับมายืนขึ้น แล้วหายใจเข้าครับ
แบบยากขึ้นมาหน่อยนะครับ เกร็งลำตัวและสะโพก ในขณะที่วางสะโพกลงกับเสื่อ ไม่ห่อไหล่นะครับ ยืดอก เปิดหัวไหล่ มองตรงไปด้านหน้าครับ ต่อไปนะครับ Side Plank ครับ วางศอกให้อยู่ใต้หัวไหล่ ลำตัวพยายามเกร็งให้เป็นเส้นตรงนะครับ ยกสะโพกขึ้นให้เกร็งด้านข้างลำตัว เปิดหัวไหล่ คอต้องตรงนะครับ ไม่กลั้นหายใจครับ
สำหรับแบบยากครับ เกร็งลำตัวให้แน่น ไม่หย่อนลง จากนั้นหมุนลำตัวโดยการลากแขนขึ้นลง โฟกัสที่สะบักนะครับ หมุนลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกครับ
เสร็จแล้วลองสลับข้างบ้างนะครับ วางศอกเหมือนเดิมครับ ให้อยู่ใต้หัวไหล่ ลำตัวพยายามให้เป็นเส้นตรงเหมือนเดิมนะครับ ยกสะโพกขึ้น ให้เกร็งด้านข้างลำตัว เปิดหัวไหล่เอาไว้นะครับ คอพยายามตั้งตรงครับ ไม่ก้มหน้าแล้วก็ไม่แหงนหน้านะครับ และอย่าลืมอย่ากลั้นหายใจนะครับ
อยาก burn ขึ้นอีกหน่อยนะครับ เกร็งลำตัวให้แน่น ไม่หย่อนลงมา จากนั้นหมุนลำตัวโดยการลากแขนขึ้นลง โฟกัสที่สะบัก หมุนลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกครับ
Alternate Side Lunge ก้าวขาไปเราดันสะโพกพร้อมกับงอเข่าด้วยครับ ดันให้รู้สึกตึงจากขาด้านใน จากนั้นถีบขากลับใช้แรงจากสะโพก ย่อลงหายใจเข้า แล้วพอถีบขึ้นหายใจออกครับ
สำหรับผู้ที่ต้องการความท้าทายนะครับ ดันสะโพกไปด้านหลังครับ เกร็งลำตัวให้แน่น มือหนึ่งจับหน้าแข้ง อีกมือหนึ่งเปิดขึ้นให้รู้สึกตึงบริเวณซี่โครง หมุนขึ้นหายใจออก ยืดตรงหายใจเข้าครับ
ต่อไป knee push up นะครับ ไม่ยากเลยครับ นอนคว่ำลงนะครับ พับขาครับ จากนั้นดันลำตัวขึ้น ใช้แรงจากหน้าอก เกร็งลำตัวตลอดการเคลื่อนไหว พยายามอย่าให้หลังแอ่นนะครับ เดี๋ยวจะปวดหลัง เวลาลงหายใจเข้า ขึ้น หายใจออกครับ
ถ้ารู้สึกว่าง่ายเกินไปนะครับ ให้ใช้วิธียกเข่าขึ้น เหยียดขาให้ตรง เกร็งลำตัวม้วนก้นลงเล็กน้อย ลำตัวขนานกับพื้นครับ วางเข่าลงหายใจเข้า ยกขึ้นหายใจออกครับ
แล้วเรามา plank กันต่อนะครับ วางศอกลงครับ ยืดตัวตรงเลยครับ พยายามม้วนเก็บก้นไว้นะครับ เกร็งหน้าท้อง ห้ามให้ก้นแอ่นขึ้นมาครับ หายใจปกติอย่ากลั้นหายใจนะครับ ถ้า plank ธรรมดายังไม่พอนะครับ เกร็งลำตัวให้นิ่ง แล้วลากขาไปด้านข้างครับ ใช้ปลายเท้าแตะ ไม่จำเป็นต้องกว้างมากนะครับ โฟกัสให้ตัวนิ่ง ต้องไม่แกว่งไปมาครับ เสร็จแล้วต่อด้วย forward lunge ครับ ก้าวขาไปข้างหน้า ลำตัวโน้มไปข้างหน้าเล็กน้อย จังหวะถีบกลับให้ถีบเต็มเท้านะครับ อย่าให้ส้นเท้าลอยขึ้นมา ออกแรงจากหน้าขาและก้นเป็นหลักนะครับ เวลาลงหายใจเข้า เวลาขึ้นหายใจออกนะครับ สำหรับแบบยากหน่อยนะครับ กระจายแรงของเท้าหน้าและหลังให้เท่าๆกัน ลำตัวตรงครับ บิดลำตัวพร้อมกับเหยียดแขนไปให้สุด หายใจออก ยืดขึ้น หายใจเข้าครับ สลับข้างครับ เอาขาอีกข้างก้าวไปข้างหน้า ลำตัวตรง โน้มไปข้างหน้าเล็กน้อย จังหวะถีบกลับเหมือนเดิมครับ ให้ถีบเต็มเท้า อย่าให้ส้นเท้าลอยขึ้นมา ออกแรงจากหน้าขาและก้นเหมือนเดิม เวลาลงหายใจเข้า เวลาขึ้นหายใจออกครับ สำหรับแบบยากครับ คล้ายกันเลยครับ กระจายแรงของเท้าหน้าและหลังให้เท่าๆกันเช่นเคยครับ บิดลำตัวพร้อมกับเหยียดแขนไปให้สุด หายใจออก ยืดขึ้น หายใจเข้าครับ ต่อไปมากระโดดตบกันนะครับ Jumping Jack ครับ เริ่มจากยืนเท้าชิด จากนั้นกางแขนและขาไปพร้อมกัน เกร็งลำตัว งอแขนและขาเล็กน้อย ทำต่อเนื่องไปเลยนะครับ ส่วนใครอยากเบิร์นมากขึ้นนะครับ ย่อตัวลงกระโดดครับ กางแขนกางขาให้ตรงเลยครับ เราไม่ต้องกระโดดสูงนะครับ แต่เน้นความต่อเนื่องแทนครับ ให้งอเข่าในจังหวะลงเพื่อลดแรงกระแทก กระโดดขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้านะครับ ต่อไปยากหน่อยนะครับ Air Squat ครับ ย่อตัวลงมาให้ก้นอยู่เหนือหัวเข่าเล็กน้อย เกร็งลำตัวเอาไว้นะครับ พยายามมองไปด้านหน้า อย่าก้มหน้าหรือแหงนหน้านะครับ แล้วก็ยืดอกขึ้น หายใจปกติครับ แบบ Advanced ครับ ย่อลงให้เกร็งลำตัว เกร็งหน้าขา จากนั้นขยับขึ้นลงในมุมสั้นๆ พยายามโฟกัสที่ลำตัวและหน้าขา หายใจปกติอย่ากลั้นหายใจนะครับ ท่าต่อไป Mountain Climber ครับ วางมือให้อยู่ใต้หัวไหล่นะครับ ลำตัวตรงขนานไปกับพื้น จากนั้นแทงเข่าตรงมาหาศอกครับ ใช้หน้าท้องช่วยงอตัวให้เข่าเข้ามาใกล้กับศอกให้มากที่สุด เวลาแทงหายใจออก ดึงกลับหายใจเข้านะครับ ถ้ายังยากไม่พอนะครับ เหยียดแขนตรง บิดเข่าเข้าลำตัวเล็กน้อย ยกเข่าไปที่ศอกซ้าย ทำช้าๆ พยายามรักษาให้ลำตัวนิ่ง ไม่โยกไปมาครับ จากนั้นนอนหงายชันเข่าทำท่า bridge ครับ เท้ากว้างประมาณสะโพก ออกแรงดันจากก้นและต้นขาด้านหลัง เกร็งลำตัวไม่ให้หลังแอ่นมากจนเกินไป ยกขึ้น หายใจออก เวลาลง หายใจเข้า สำหรับแบบยากขึ้นนะครับ จังหวะยกศีรษะขึ้น ให้กดหลังติดกับเบาะ ก้มหน้าตามองที่หัวเข่านะครับ ต่อไปนอนหงายเกร็งลำตัวนะครับ ทำท่า knee to chest ครับ พยายามให้หลังติดพื้น ใช้หน้าท้อง งอขาดึงเข่าเข้ามาหาอก ทำช้าๆ อย่าใช้แรงเหวี่ยงนะครับ เดี๋ยวจะปวดหลัง ยกขึ้นหายใจออก แล้วค่อยๆวางลงพร้อมกับหายใจเข้าครับ แบบ Advanced นะครับ พยายามกดหลังให้ติดกับเบาะให้มากที่สุด จากนั้นเหยียดแขนและขาวางกับพื้นให้รู้สึกที่หน้าท้องครับ หายใจออก ดึงกลับ หายใจเข้าครับ ต่อไปนะครับมาทำท่าซูเปอร์แมนกันครับ นอนคว่ำยกแขนและขาขึ้นพร้อมกันโดยใช้แรงจากหลังของเราครับให้หน้าอกและหน้าขาลอยขึ้นจากพื้นเล็กน้อยทำเป็นจังหวะช้าๆนะครับให้รู้สึกที่หลังส่วนล่างขึ้นหายใจออกและลงหายใจเข้าครับถ้าซูเปอร์แมนแบบนี้ยังไม่พอนะครับเกร็งลำตัวให้นิ่งยกแขนกับขาคนละฝั่งครับสลับไปมาไม่จำเป็นต้องสูงครับและโฟกัสที่ก้นกับหลังส่วนล่างยกขึ้นหายใจออกวางลงหายใจเข้านะครับ ต่อไปนะครับทำท่า bird dog กันครับตั้งตัวนะครับแบบท่าคลานเลยครับเข่าอยู่ใต้สะโพกข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่หลังตรงขนานพื้นยกแขนและขาคนละข้างค้างไว้นะครับให้แขนและขาขนานกับพื้นกระจายน้ำหนักไปให้ทั่วนะครับบริเวณข้อมือลำตัวและเท้าเท่าๆกันพยายามหายใจให้ปกติครับอย่ากลั้นหายใจนะครับส่วนแบบ Advanced นะครับลำตัวนิ่งเหยียดแขนและขาคนละข้างไปให้สุดจากนั้นดึงกลับมาให้เข่าและศอกชนกันครับเกร็งท้องม้วนลำตัวช่วยครับหายใจออกยืดออกหายใจเข้าครับ ครบแล้วเปลี่ยนข้างครับ เหมือนเดิมนะครับเข่าอยู่ใต้สะโพกข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่หลังตรงขนานพื้นยกแขนและขาคนละข้างค้างไว้พยายามให้แขนและขาขนานกับพื้นครับกระจายน้ำหนักไปที่ข้อมือลำตัวและเท้าเท่าๆกันครับอย่ากลั้นหายใจนะครับหายใจปกติครับสำหรับคนที่ต้องการแบบย่างนะครับลำตัวนิ่งเหยียดแขนและขาคนละข้างไปให้สุดจากนั้นดึงกลับมาให้เข่าและศอกชนกันเกร็งท้องม้วนลำตัวช่วยครับหายใจออกยืดขึ้นหายใจเข้าครับ ต่อไปเรียกเหงื่อกันหน่อยนะครับ High Knee Run ครับยืดตัวตรงวิ่งอยู่กับที่พยายามยกเข่าให้สูงที่สุดแกว่งแขนเกร็งลำตัวเอาไว้รักษาความเร็วให้คงที่นะครับหายใจปกติครับเหนื่อยหน่อยนะครับถ้าแค่นี้ยังไม่พอนะครับยืดลำตัวตรงครับแกว่งแขนและขาสลับกันจากนั้นนับจังหวะห้าให้หยุดส่งตัวด้วยขาข้างเดียวเลยครับหยุดนิ่งเลยนะครับยืดตัวตรงจากนั้นทำซ้ำพยายามหายใจให้ปกตินะครับ เบรกกันนิดนึงด้วย Inchworm to Plank ครับ ใช้มือเดินไปด้านหน้า จากนั้นวางข้อศอกลงทั้งสองข้าง ให้ลำตัวตรงในท่า plank แล้วใช้แรงจากหัวไหล่และหลังแขนดันขึ้น แล้วเดินมือกลับมา หายใจปกติตามการเคลื่อนไหวครับ
สำหรับแบบ Advanced นะครับ เพิ่มการวิดพื้น สอง ครั้งต่อเนื่องไปเลยครับ พยายามเกร็งลำตัวตลอดการเคลื่อนไหวนะครับ โฟกัสให้เปิดหัวไหล่ขณะวิดพื้นไว้ครับ
ต่อมาทำท่า T-pose ครับ ก้าวมาอยู่ในท่า lunge นะครับ วางมือลงให้เท้าหน้าอยู่ระหว่าง จากนั้นพยายามเปิดลำตัวขึ้นและวาดแขนขึ้นครับ ให้รู้สึกตึงบริเวณลำตัว ยกแขนขึ้น หายใจออก ลง หายใจเข้าครับ
ถ้าแค่นี้ยังไม่พอนะครับ ลองยกเข่าขึ้นพร้อมเปิดลำตัวขึ้นแบบยากนะครับ ให้โฟกัสที่ขาและลำตัวไปพร้อมๆกัน ทำช้าๆ ทรงตัวให้ได้ กระจายแรงไปที่แขนและขา ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกครับ
ครบเวลาแล้วเปลี่ยนข้างนะครับ ก้าวมาอยู่ในท่า lunge เหมือนเดิมครับ วางมือลงให้เท้าหน้าอยู่ระหว่างมือ จากนั้นเปิดลำตัววาดแขนขึ้น ให้รู้สึกตึงบริเวณลำตัว ยกแขนขึ้นหายใจออกและลงหายใจเข้าครับ
สำหรับแบบยากเหมือนกันเลยนะครับ ยกเข่าพร้อมกับเปิดลำตัวมากขึ้น ให้โฟกัสที่ขาและลำตัวไปพร้อมๆกัน ทำช้าๆ ทรงตัวให้ได้ กระจายแรงที่แขนขา ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกครับ
ต่อไปนะครับท่า sumo squat ครับกางขากว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย เปิดปลายเท้าเล็กน้อย ย่อตัวลงเหมือนท่า squat จะรู้สึกตึงบริเวณโคนขาด้านใน จากนั้นดันตัวขึ้นใช้กล้ามเนื้อก้นนะครับ พอลงหายใจเข้าและขึ้นหายใจออกครับ
สำหรับ Sumo Squat แบบ Advanced นะครับ ย่อลงแตะพื้น จากนั้นกางขาไปด้านข้าง งอเข่าเล็กน้อย ลำตัวตรง ไม่จำเป็นต้องยกขาขึ้นสูงนะครับ ย่อลงหายใจเข้า ยกขาหายใจออกครับ ต่อมามาทำท่าแฟรงเกนสไตน์กันนะครับลำตัวตั้งตรงตลอดการเคลื่อนไหวครับเกร็งหน้าท้องจากนั้นเตะขาไปด้านหน้าพยายามไม่งอเข่านะครับมองไปด้านหน้าตลอดยกขาหายใจออกนะครับแบบยากขึ้นมาหน่อยนะครับเกร็งลำตัวให้มากขึ้นเตะขาต่อเนื่องสองครั้งในข้างเดียวกันเลยครับต้องไม่งอตัวในขณะที่เตะขาโฟกัสที่ลำตัวกับต้นขาด้านหลังนะครับเตะขาหายใจออกครับ
มาเรียกเหงื่อกันต่อครับใช้ท่า skipping นะครับทำท่าเหมือนการกระโดดเชือกนี่แหละครับง่ายๆให้ส่งแรงจากหน้าขามากกว่าน่องนะครับเกร็งลำตัวและแกว่งแขนให้สัมพันธ์กันกับจังหวะกระโดด
ถ้ากระโดดแบบนี้ยังไม่พอนะครับลองกระโดดกางแขนกางศอกเล็กน้อยครับโฟกัสที่หัวไหล่กับสะบักลำตัวต้องตรงเกร็งลำตัวตลอดการเคลื่อนไหวนะครับ
จากนั้นนอนหงายเกร็งลำตัวให้หลังติดพื้นเข้าสู่ท่า scissors ครับยกขาสลับไปมาเหมือนกรรไกรให้โฟกัสที่หน้าท้องส่วนล่างอย่าเหวี่ยงขาไปมานะครับและอย่ากลั้นหายใจให้หายใจปกติครับ
สำหรับแบบ Advanced นะครับกดหลังให้แนบไปกับเสื่อลากขาขึ้นลงสลับไปมาพยายามโฟกัสที่ลำตัวครับหายใจปกติไม่กั้นหายใจนะครับ
จากนั้นเน้นหน้าท้องกันต่อนะครับด้วยท่า crunch ครับนอนหงายชันเข่ายกมือขึ้นเหนือศีรษะเหวี่ยงแขนเล็กน้อยพร้อมกับก้มหน้ายกศีรษะขึ้นเกร็งท้องส่วนบนพยายามให้นิ้วแตะหัวเข่าแต่อย่าใช้แรงเหวี่ยงนะครับเดี๋ยวจะปวดหลังขึ้นหายใจออกนะครับเวลานอนลงหายใจเข้าครับ
ถ้าจะโฟกัสมากขึ้นนะครับเกร็งลำตัวให้หลังติดเสื่อแขนและขาตรงครับยกขึ้นพร้อมกันออกแรงจากลำตัวไม่เหวี่ยงครับขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้าครับ
และเข้าสู่ท่าสุดท้ายแล้วนะครับ Supine Twist ครับ นอนหงายเลยครับ กางแขนเป็นตัว T นะครับ ยกขางอเข่าตั้งมุมชา จากนั้นค่อยๆบิดตัวลง พยายามให้เข่าแตะพื้นครับ แต่มือพยายามอย่าลอยขึ้นมาครับ เกร็งลำตัว บิดลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก แล้วสลับข้างไปเรื่อยๆนะครับสำหรับผู้ที่ทำแบบยากนะครับ เหยียดขาให้ตรง งอเข่าเล็กน้อย กดมือกับไหล่ให้ติดพื้น ลากขาไปทางด้านข้าง เกร็งลำตัวตลอดการเคลื่อนไหว ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยสิ <laughs> ทำตามมาดูนะครับ ได้แน่นอน ออกกำลังกายกันไปแล้วนะครับ ทำงานบ้าน ดูดฝุ่นบ้าน ยังไงช่วง work from home แบบนี้นะครับ อย่าลืมออกกำลังกายฝึกฝนร่างกายกันไปด้วยนะครับ